ตัด cutscene 3 คนเหมือนกันหมดเลย
I apologize, Archbishop. It was my incompetence that led me to trust a fool like him in such a crucial
ข้ามไหม
รอ
mission.
คุณนี่ไปดูมันดิ
But I have already prepared a backup plan. I assure you, there won't be any delays.
ก็เหมือนกันอะ ตีกดข้ามเลยก็ได้
เขาได้นะ ไปตอนนั้นโอ๊ยอะไร
I promise not to disappoint you this time.
ตก ไอ้ ขว้างอ่ะ ฮะไอ้ขว้าง
ไปแล้วไปแล้วไอ้ตี้ไปแล้ว
พี่ตี้เก็บของให้พี่ตี้เก็บบ้าง
นะ
พี่ตี้เก็บบ้างหรือเปล่าถามหน่อย
พี่ตี้มาเก็บของตรงแม่
ไหนอ่ะ
ไม่เต็งเก็บได้อย่างเดียวที่เห็นนะ
ขอตรงหน่อยขอตรงตูด
ไม่มันจะไม่เหมือนกัน
เอาเหรอ
ที่ยังไม่ได้ค่าเลย
ทำไมอ่ะเพราะเขายิงเหรอ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว คือของที่ drop ลงมาของแต่ละคนที่เล่นอ่ะมันจะได้ไม่เหมือนกัน
อืม
และจะมองไม่เห็นเหมือนกัน นะ
อ๋อ
ไม่งั้นมันคือเหมือนระบบเกมมันตั้งค่าเพื่อป้องกันการ drop ของมอบให้แก่กันอย่างเงี้ย ดังนั้นก็คือของใครคือของของมันหน้าจอใครหน้าจอมันที่จะเห็นของอ่ะแต่
อ๋อ
monster ที่เวลาต่อสู้ด้วยอ่ะก็คือจะเห็นด้วยกันไง
โอ้สุดยอดเผามาก
เพราะนี่คือเราเล่นปาร์ตี้เดียวกัน
ช่วยด้วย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 
เฮ้ยที่ด้วย อ่ะ แม่ ก็แม่ขอบคุณพี่ตี้ด้วยสิ
ขอบคุณครับ
นี่แหละ
อีบังคับขอบคุณด้วยอ่ะ
มาพี่กดแล้วมาไปแล้ว เอาเฮ้ย
ครับ ก่อนหน้านี้คือเป็นการรอเพื่อที่จะปั่นเพื่อให้ได้ quest พาไปพร้อมกันครับตอนนี้พร้อมกันละ จากนี้ไปก็เริ่มเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพวก monster ระดับพิเศษนะเนี่ย
เย้
เต็งถอยหน่อยนะเต็งต้องเป็นแนวหลัง เขาเป็นแนวกลางการโจมตีอ่ะมันจะช่วย
โอ้ของที่เป็นเสือ นี่แน่เสือ
มาตามมานี่โอ้ยโอ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย ไม่มีใครช่วยอ่ะได้แล้ว
ตี้อยู่ไหน
นี่
มาเก็บของทางนี้ออน
มีที่ตกใจอีกนะ
ไหนอะตรงไหนอะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป
นู่นตัวสีเขียว
ที่อยู่ไหน
นี่
The nation of
ไม่เห็นพี่ตี้สีเขียว
มาตามพ่อมาก่อน
With the goal of launching an expedition towards Bellatus.
มาทางนี้ก่อนเรามาเปิดฉากทางนี้ก่อน
ปาร์ตี้
ที่ตามพ่อมา เมื่อ quest เริ่มพร้อมกันแล้วคราวนี้ก็รอแต่เวล เพราะว่า ตัวละครประเภทนาคาโนะเวลน้อยกว่าแต่ตอนนี้เดี๋ยวก็คง ไปพร้อมกันได้อ่ะ คงใช้เวลาไม่นานหรอกเพราะว่าเลเวลก็ เพิ่งเล่นด้วยกันทั้ง3คนไม่ห่างกันมากมาย อย่าเลยพี่เต้แนวหน้า
นี่ไหม
บอสตัวใหญ่มากแต่สู้เราไม่ได้เราตัวน้อยกว่า
ระเบิดตุ่ม
ถ้ามีตัวละครเล่นแบบสาย support นะ เป็น assist ให้อ่ะ คือคอย heal นี่นะ โอ้โห ตีสบายเลย เราปล่อยให้ตีตีอย่างเดียวเลย เขาก็จะให้เต็งเป็น assist อะ
อะไร มีประตูเอา เราตกล็อก
ยังไม่เข้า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 
ตกล็อก พวกผม
อะไรเนี่ยปลดล็อกอะไรเนี่ย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งไปอย่าพึ่งไป
มาปิดดูนี่
เราจะเปิดฉากให้ครบก่อน
ไม่ตามมา
ถ้ำโบราณสถานเข้ามาเลย
เขาพิตตี้ป้าสิ
ป่า ตัวเองอ่ะไม่รอใครอ่ะ เล่นเกมไม่รอใครเลยอ่ะ
โอ้ โอ้
แมงมุม
นี่งง
แมงมุมพี่ที่บอกชอบพูดว่าอะไรนะ
งง
อ้าวไม่ใช่แมงมูเหรอ
โอ้เป็นแมนด้วย
แบทแมน
แบทแมนคืออะไรลูก
ฮีโร่
ฮะ
ฮีโร่
ฮีโร่อ๋อ ฮีโร่ยังไงอ่ะ
มาจัดการคน กินบ้าง
ยังไงอ่ะ
กินจะไม่ กินให้อบถึงให้กิน
แบทแมนเนี่ยนะ
ถึงฟองใหญ่
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ น่ากลัวน่ะข้างล่างข้างล่างข้างล่างก็มีอะไรอ่ะ
เดี๋ยวทางนี้มีอะไรหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยว อ๋อมีแท่นอยู่ทางนี้ที่มาหาพ่อก่อน
มาหาอยู่อ่ะ
อ๋อคุยกับนี่
คุยอยู่
เรียบร้อยจากนั้นมันบอกให้อะไรตามหากล่องสลักโบราณ ตรวจสอบในถ้ำโบราณสถานตรวจสอบเราเดินให้ครบในถ้ำนะ แล้วตามหาสลักโบราณตามมา
อ่ะ พอแล้วพอแล้ว
เราจะต้องฆ่า monster ในถ้ำนี้ให้หมด ไม่งั้นเราจะไม่ผ่าน quest นะ
ไม่ได้ตอนแล้วสิบตัวสิบแต่แตง
สีแดงๆ
เฮ้ยอะไรอ่ะ บอสที่แต่แตงได้มา
แล้วตัวเองก็รีบไปหาบอสเนาะ
ค่ะแต่คือ แบบที่ชิวมาก
บอสไม่เหลืออะไรแล้วนะ
มีอีกอ่ะ
มาทางนี้เร็วมาหาของกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของก่อน
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ฉันบอกให้ไหม
มาลงมาก่อนลงมาก่อน
ช่วย
เราค่อยๆเดินรอบๆเอา มาละงานเข้าละ
โอ้โห
ขออีกนะมาเก็บ
โอเค ด้านในโบราณสถาน ให้ตรวจสอบด้านในโบราณสถาน quest อันสุดท้ายแล้วเนี่ย
เข้าในนี้เหรอ
เอาไหม
อ่ะ
เอามันจบๆไปเลยนะ รอกันหน่อยนะ
เฮ้ย
ข้ามป่ะข้ามป่ะ
อะไรอ่ะ
กดข้ามเลยกดข้ามเลย
ข้ามเลยลูก
เฮ้ย
มาเร็วเจอบอสโอ้โห
โอ้ใหญ่ มาต่อสู้ไหมพ่อ
เร็วมาตีสิ ถึงเวลาตีไม่ตี
มาโม
ขวานะ
ตัววิต้าที่ตายแล้วตาย
หมดเหรอ โอเคเคลียร์
ยังออกมากดที่ไหนนะ
เก็บของหมดยัง
อย่าง
ต่อยต่อ
เรียบร้อยยังเก็บของหมดยัง
เรียบร้อย
เข้าไปกลับหมู่บ้าน
ดูป้าปะ
โอเค เข้าหมดยัง
บอสติ แล้ว บอสทำไมใหญ่มาก